สุกี้ตี๋น้อย นีโอสุกี้ หากพูดถึงร้านสุกี้ สุกี้ตี๋น้อยและนีโอสุกี้ เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก โดยเฉพาะสุกี้ตี๋น้อยที่โดดเด่นในเรื่องของช่วงเวลาการเปิดให้บริการได้ไม่กี่ปี แต่ก็มีสาขาถึง สี่สิบเอ็ด สาขา ขณะที่นีโอสุกี้ถือเป็นร้านเก่าแก่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาโชกโชน ถ้าถามว่าความน่าสนใจของทั้งสองแบรนด์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ สุกี้ตี๋น้อย ธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อยได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองไทย มีสาขาราวๆ สี่สิบเอ็ด แห่ง ภายใต้การบริหารของคุณณัฐมน พิสารกิจวานิช ผู้ก่อตั้งบริษัท บี เอ็น เอ็น Restaurant Group จำกัด จุดเริ่มต้นของสุกี้ตี๋น้อยมาจากครอบครัวของเธอ ดำเนินธุรกิจร้านอาหารเรือนปั้นหยามาก่อน ทำให้เธออยากทำธุรกิจร้านอาหารของตัวเอง สำหรับสุกี้ตี๋น้อยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว อาจเป็นเพราะราคาสบายกระเป๋า สองร้อยสิบเก้า บาท เปิดให้บริการเที่ยงวันถึงตีห้า ลูกค้าสามารถเลือกทานได้ทุกเมนู ตั้งแต่เนื้อวัวไปจนถึงซีฟู้ด นั่งได้สูงสุด หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที จึงทำให้สุกี้ตี๋น้อยคุ้มค่ากว่าที่อื่นๆ จุดเด่นของร้านสุกี้ตี๋น้อยอีกอย่างคือ แต่ละสาขาจะมีที่จอดรถกว้าง ยิ่งสาขาไกลๆ สาขาในอาคารสำนักงานก็จอดที่อาคารได้ ปัจจุบันร้านสุกี้ตี๋น้อยมี สี่สิบเอ็ด สาขา ครอบคลุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ถนนพหลโยธิน เลียบทางด่วน ถนนเกษตรนวมินทร์ กาญจนาภิเษก แจ้งวัฒนะ ลาดพร้าววังหิน ศรีนครินทร์ สมุทรปราการ พระรามสี่ เป็นต้น นอกจากนี้ร้านสุกี้ตี๋น้อยยังมีการออกโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา จึงกลายเป็นร้านบุฟเฟ่ที่สามารถจับกลุ่มลูกค้าปกติ และลูกค้าที่ทำงานตอนกลางคืน รวมถึงลูกค้ากลุ่มที่ไม่ต้องกังวลต่อการรีบ เพื่อกลัวว่าร้านจะปิดก่อนอีกด้วย ด้วยความที่เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ปัจจุบันสุกี้ตี๋น้อยได้มีกลุ่มทุนใหญ่อย่างเจมาร์ทเข้ามาถือหุ้นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินลงทุน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท นั่นทำให้กิจการสุกี้ตี๋น้อยมีมูลค่ารวม สี่พัน ล้านบาท รายได้สุกี้ตี๋น้อย ปี หกสอง รายได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท กำไร สิบห้า ล้านบาท ปี หกสาม รายได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ปี หกสี่ รายได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท นีโอสุกี้ นีโอสุกี้ ร้านสุกี้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องน้ำจิ้ม เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน ปัจจุบันมีจำนวน สิบเก้า สาขา ก่อตั้งโดย คุณสกล กับปิยะจันยา ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท นีโอสุกี้ไทยเรสตอรองจำกัด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เปิดสาขาแรกที่ถนนบางนาตราด ท่ามกลางการแข่งขันของร้านสุกี้ที่เป็นคู่แข่งหลายแบรนด์ การดำเนินธุรกิจของนีโอสุกี้ยึดหลักในเรื่องความแตกต่างของรสชาติ ความหลากหลายของอาหาร และคุณภาพของวัตถุดิบเป็นสำคัญ ทางร้านเปิดตัวด้วยน้ำจิ้มสุกี้ และน้ำซุปรสต้มยำ โดยมีน้ำจิ้มมากถึง เจ็ด รสชาติ ได้แก่ สูตรกวางตุ้ง ต้มยำ ไหหลำ แต้จิ๋ว ไต้หวัน ชาบู สูตรซีอิ๊วขาวพิเศษ ในช่วงแรกๆนีโอสุกี้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของการปรับปรุงหน้าร้านเดิม และขยายสาขาผ่านการเป็นเจ้าของเอง และการขายแฟรนไชส์โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้านนีโอสุกี้มีจำนวนร้านกว่า ยี่สิบเอ็ด สาขา ปัจจุบันเหลือ สิบเก้า สาขา ไม่เปิดขายแฟรนไชส์สำหรับจุดอ่อนของร้านนีโอสุกี้ในช่วงแรกๆก็คือ มีจำนวนสาขาน้อย ส่วนใหญ่ร้านอยู่ในทำเลชานเมืองทำให้ลูกค้าหาร้านไม่ค่อยเจอ หรือไม่สะดวกเดินทางไปรับประทาน ส่วนเหตุผลที่นีโอสุกี้ไม่เปิดในห้าง เพราะมีคู่แข่งอย่างร้าน เอ็ม เค สุกี้อยู่แล้ว เป็นแบรนด์ใหญ่ทั้งจำนวนสาขา ความแข็งแกร่งของแบรนด์ และฐานลูกค้า หากไปเปิดแข่งคงสู้ไม่ไหว รายได้นีโอสุกี้ปี หกสอง รายได้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท กำไร สี่จุดสาม ล้านบาท ปี หกสาม รายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ขาดทุน สามจุดเจ็ด ล้านบาท ปี หกสี่ รายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ขาดทุน สิบ ล้านบาท และนั่นคือจุดเด่นและความน่าสนใจของร้านสุกี้ สุกี้ตี๋น้อยและนีโอสุกี้ ซึ่งทั้งสองแตกต่างกัน ตรงที่สุกี้ตี๋น้อยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ส่วนนีโอสุกี้เป็นร้านขายแบบเป็นชุดราคาเริ่มต้น สามร้อยถึงห้าร้อย บาท จึงทำให้ไม่เป็นเป้าหมายของคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์